มันคืออะไรวะไข่ผมไม่แน่ใจครับผมว้าว ปักปะสกิกปักปะพวกเข้ามาเฮ้ยน้องแครอทไอไมฮีโร่หรือเปล่าใช่ป่ะผมว่าเฮ้ยแครอทอีเลคอปุ่มครับผมนะ Electric Thunder ปุ่มจะวิ่งเหรอวิ่งหนีแครอทเหรอวิ่งหนีแครอทเหรอ สวัสดีครับผู้ชมท่านอยู่กับผม Paedudnam เจ้าเก่าราเดิมกับเรื่องของ lesv4shop.com ของเรานั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ก็ครั้งที่แล้วนะครับผมก็ได้ทำการสุ่มเป็นเรื่องของไก่เพชรไปครับผมนะก็ได้ 100,000 เพชรแล้วผมก็แจกไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะผมก็ไม่รู้สรุปว่าใครได้ไก่เพชรผมนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับวันนี้เพราะว่าไม่มีใครบอกนะครับว่าได้รับไก่เพชรนะครับผมนะก็รู้สึกเสียใจนิดๆนะครับผมอันนี้ต้องพูดเลยอ่ะขั้นแรกคุณก็มาที่เติมเงินก่อนเลยครับผมนะและก็สามารถเติมเงินได้ผ่านซองอั่งเปาเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมก็ไปทำการสร้างซองอั่งเปาก่อนนะครับผมนะแล้วก็มาทำการวางเลยนะครับนี้นะสกิปปั๊บตะมาครับผมแล้วก็สร้างซองอั่งเปาไปสกิปปังตาโอเคได้มาเป็น500 บาทที่เรียบร้อยก็เติมมาเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะทั้งหมด500 บาทด้วยกันนะครับผมนะผมจะทำเหมือนเดิมเลยก็คือผมจะสุ่มเป็นเรื่องของไก่เพชรนะครับมีเกลือนะซึ่งมีโอกาสได้เพชรตั้งแต่ 20,000 จนถึง 100,000 เพชรเลยนะครับผมนะเสียเงินเนี่ยแค่10 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็อันนี้จะมีเป็นเรื่องของการันตี 100% แน่ๆที่จะได้ไก่เพชรแน่นอน 1,000,000%นะครับผมมันก็คือ200 บาทเองซึ่งมีโอกาสได้ 20,000 เพชรจนถึง 100,000 เพชรเลยนะครับแบบ 1,000,000%เลยอันนี้นะแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้เดี๋ยวผมก็สุ่มเหมือนเดิมนะครับก็คือจะสุ่มอันนี้ทั้งหมด10 ทีนะครับผมมีอยู่500ใช่ไหมครับผมถ้าหากว่าพร้อมแล้วไปครับ1ครับผมนะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับผมนะ10 ทีสกิปปักตา F5 มาแล้วก็ไปที่ประวัติการซื้อสินค้าเลยครับผมเลื่อนลงมาปุ๊บนะ ได้มา1รหัสเนาะ1 2 3 4 5 5 ทีครั้งที่6ครั้งที่6ก็คือผมได้เท่ากับว่าถ้าผมสุ่มจริงแบบใจเย็นก็คือ6ครั้ง6ครั้งก็60 บาทเองนะ60 บาทผมจะได้เป็นรหัสแรกมานะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเซฟไปก่อนนะครับอันนี้แล้วเราก็กลับมาหน้าแรกนะครับผมนะแล้วก็เราเหลือเท่าไหร่นะครับผมนะตังเราเหลืออยู่400ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะสุ่มเป็นเรื่องของสุ่มไก่เพชร 100% นะครับผมทั้งหมด200 บาทนะครับผมนะ2รหัสปุ๊บก็คือง่ายๆถ้าหากว่าผมได้รหัสมาก็ผมก็จะทำการแจกเหมือนเดิมเลยครับผมนะเดี๋ยวผมก็มาทำการลอง ใส่ ID password แรกก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมนะกี่เพชรรหัสแรกมาเฮ้ยโอ้โห10 บาทไอสัตว์มาแล้วครับผมนะ10 บาทเป็นเรื่องของ 80,000 เพชรนะครับผมนะเพชรที่ได้ก็คือไป 80,000 เพชรส่วน pass ก็ไม่มีให้รับนะครับผมนะส่วน quest ก็มีเป็นเรื่องของอะไรประจำวันมีไหมครับผมนะ quest ก็ไม่มีให้รับเหมือนกันนะครับอันนี้นะอย่างตึงตรงที่อ่ะมาดูตัวหูยเคียวัดเดอะสแตมป์เฮ้ยผู้บัญชาการเออร์วัสเก้ก็คือผู้บัญชาการเออร์วินนะครับผมเราได้เป็นผู้บัญชาการเออร์วินมาด้วย1ระบบครับผมนะแล้วก็เป็นลาโอรอมาครับผมนะแล้วก็ได้กบฏแล้วครับผมนะนี่ก็คือเป็นวันเดอะสแตมปีแล้วก็ฮัจิฮัตจังครับผมนะหุยเรามีเออร์วินอยู่อ่ะเฮียเออร์วินแบบไปแล้ ยเฮียแล้วแบบว่าซิกเยเกอร์แม่งปลายหินนะฟรัมกระจายขี้กระโจครับผมนะเฮียแล้ว80,000คือใครได้ไปขอแสดงความยินดีด้วยเดี๋ยวไปดูต่อไปเป็นรหัส200 บาทรหัสแรกที่ผมสุ่มนะครับผมอันนี้โอ้โหเชี่ยอันนี้ตึงนะครับผมนะถือว่าตึงมาก 80,000 เพชรนี่ก็ถือว่าอิ่มแล้วผมพูดตรงว่าใครได้ไปก็คืออิ่มนะถ้ากูได้ก็คือกูอิ่มนะครับผมกูพูดแค่นี้นะครับผมงามหน้าครับผมนะไป นีโอโตเกียวมาเฮ้ยโอ้โห20,000 เพชรครับผมหูมีกินจองจะกระจักเลยผมนะอย่างสุดเลยครับผมนะ พาสเป็นไงบ้างพาสก็คือไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเฮ้ยมีไข่ด้วยเหรอวะเฮียไข่ขนาดนี้ก็ตึงดีครับผมนะ คือไข่พวกนี้เจ๋งตรงไหนครับผมนะมีคนคอมเมนต์คนหนึ่งนะครับผมนะก็คือชื่อว่าพี่ชัยพัฒน์นะครับผมนะไปกดกิฟต์เอกตรงหน้าเพย์ครับและแต้มมาครบ 10,000 จะได้มาไข่มาและในตัวจะมีของดีอยู่เนี่ยกดไข่ตรงนี้เห็นไหมโอ้โหเฮียเฮ้ยกดเรียกร้องเฮ้ย ไอ้เฮียได้ไข่ว่ะกดเรียกร้องโป่งเฮ้ยไข่แครอท เฮ้ยอีก 9,000 อูใครไปเอาไปเล่นต่อเอาไปทำไข่ได้นะครับผมนะเอ้ยเดี๋ยวกูลองเปิดไข่ดิ ถ้ากูเปิดไข่เป็นไงใช่ไปครับผมนะซิกเข้ามา มันคืออะไรวะไข่ผมไม่แน่ใจครับผมนะว้าย ได้มีกะก็คือมีร่าหรือเปล่าไอ้ตัวนี้ครับผมที่เป็นกระต่ายหรือเปล่าครับผมนะมาจากเรื่อง My Hero Academia แต่ว่าได้รับก็คือ ตรงนี้ก็คือมันมีเวลาหมดด้วยเหรออย่างตึงครับผมนะก็เป็นไข่ครับผมนะไข่แครอทโตะครับผมนะสกิกปักปะสกิกปักปะพวกเข้ามาเฮ้ยน้องแครอทแหกกีครับผมนะก็คือได้รับเป็นวันนี้ครับผมจำกัดได้รับเป็นวันนี้เฮ้ยตึงจัดเลยว่ะเฮ้ยนั่นมีวันหมดแล้ววะอยากรู้ครับผมนะอย่างสมมติไปดูที่หน่วยกันนะผมนะแครอทเฮ้ยมีวันหมดเหรอ เฮียได้ mythic อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮียปู่ยามาอย่างตึงไอ้สัตว์เอ้ยไฟท่วมเลยงามหน้าโอ้โหสัตว์หน้า20,000แล้วแม่งมีไข่ด้วยเฮียได้มีตัว mythic แน่ๆ100%โอ้โหอันนี้ก็คุ้มเกินนะผมพูดตรงนะใครได้ไปขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะงามหน้านะ <laughs> อย่างตึงเลยอ่ะไอ้สัตว์เอ้ยอย่างมันเลยชเวดากองครับผมนะเพชมาที่ร้อยนีโอโตเกียวไอ้นี่แม่งไม่แปลภาษาให้เว้ย แต่น้องก็บอกว่าให้แปลภาษาว้าย เฮีย บัตตัสกระโฮเลยสัตว์เอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยหุ้ยไอ้ล่มไอ้ตัวเวนดี้หรือเปล่าวะหุ้ยแม่งต่อยมวยเลยโอ้โหแม่งตั้งการในงามหน้าครับผมนะ100,000 เพชรครับผมนะนี่อย่างตึงเฮ้ยแล้วมีไข่เท่าไหร่วะ เฮียไข่ไม่มีเหรอวะ เฮ้ยไข่ไม่มีเหรอวะไอ้เฮียถ้ามีไข่ด้วยกรี๊ดเลยแต่ว่ามี100,000 เพชรคือแม่งก็ตึงเกินนะครับผมนะมีเวนดี้วัตเดตแซมปีทาจิโอ้ยเฮีย100,000 เพชรนี่ก็บอกได้เลยว่ากดสุ่มจนขี้กระตาครับผมนะขี้กระจกกระจายไปแล้วไปเลยไปเกิดบายาในงามหน้าครับผมอันนี้ อย่างตึงโอ้โหตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของไอ้เจ้าแดนนี่สกีตาโบอยู่ตรงนี้ครับผมนะกับไอ้เจ้าโคโยตี้ครับผมในตัวนี้นะครับผมนะอย่างตึงเลยนะอันนี้อ๋อใครได้รหัสนี้ไปขอแสดงความยินดีด้วยครับผมนะ100,000 เพชรไอ้เหี้ยอย่างตึงเลยครับผมนะกูจะช็อกเวฟเลยงามหน้าครับผมนะโอเค นะโอเคเดี๋ยวผมย้ายไปรหัสหลักกับผมนะ1อันผมก็กลับมารหัสหลักของผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็คือคุณชัยพัฒน์นะครับเขาก็บอกผมนะครับบอกว่าให้ไปกดที่ Gift Egg เนาะไอ้ตรงนี้นะครับผมนะ Gift Egg คือผมพูดก่อนว่าตอนที่ผมอ่านเมนเนี้ยผมก็ลองมาล่าไข่ Gift Egg ไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะไอไข่ Gift Egg แล้วผมก็ไปซุ่มฟาร์มมาอีกนะครับผมนะนี่เห็นไหมพอกดมาปุ๊บก็จะได้แต้มตรงนี้ครับผมนะประมาณ 13,000 พอกดเรียกร้องปุ๊บก็ได้ไข่ไอ้นี่ก็คือได้แครอทแน่นอนนะผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับผมนะโอเคมาดูที่รายการก่อนนะครับผมนะก็คือไข่ที่ผมมีนะก็คือจะเป็นเรื่องของไข่นี่ครับผมนะไข่แครอทหนึ่งอันสกิ๊กปักปักเข้ามาครับผมกดมานี่คือได้แครอทแน่นอนโป้งเข้ามาไอ้เหี้ยผมได้ตัวระดับตำนานเป็นแครอทตกมาหนึ่งตัวแล้วก็ผมนะแล้วก็นี่คือตัวอะไรเฮ้ยนี่คือตัวระดับ Legendary Star นะครับผมนะแล้วก็นี่คืออะไรเป็นตัวระดับ Mythic Star Fruit Rainbow ครับผมนะอันนี้ครับผมนะอย่างตึงเลยนะแล้วก็เป็นเรื่องของอันนี้ครับผมนะเป็น Mythic Egg ก็คือเป็นตัวกระต่ายครับผมนะที่มาจาก I My Hero หรือเปล่าใช่ป่ะผม เว้ยตัวอะไรอ่ะโยชิน่าสกาเลโต้อ่ะที่ผมไม่รู้จักว่ะท่านผู้ชมขออภัยด้วยครับผมนะอันนี้อย่างตึงเลยนะแล้วก็สนามรบก็คือผมก็ไปฟาร์มมาเป็นนิดหน่อยผมก็ทำการเรียกร้องมาผมนะซิงเกิลเฮเข้ามาผมก็มีเพชร 50,000 เพชรเลยนะรหัสหลักกูนะนี้ <laughs> งามหน้าซึ่งตัวพิติตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่านี่มันมีหมดหรือเปล่านะครับผมนะมันมีวันหมดหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับผมนะไอตัวนี้ผมมีเป็นเวทน้ำแข็ง1ตัวนะครับผมแล้วก็เป็นตัวน้องแครอทโตอีก1ตัวนะครับผมนะที่มีนะอันนี้ก็มี2ตัวนะถือว่าตึงมากนะครับผมอันนี้2ตัวนี้ถือว่าตึงมาก mythic ก็คือไอตัวแรกที่ได้มาคือชิการาคิตัวที่2ก็คือคิงตัวที่3คือน้องแครอทตัวที่4ก็คือตัวนี้ที่ได้จากไข่นะครับผมนะอันนี้ ก็คือในไข่จะมีตัวดีๆอยู่ครับผมนะคือขอบคุณมากครับผมนะน้องชัยพัฒน์นะครับที่ บอกแล้วก็ อีกคนหนึ่งครับผมนะชื่อว่าน้องเยีย2055 2005นะครับเขาบอกว่าถ้าพี่มี VIP จะการันตี 16,000 เพชรแนะนำเลยนะครับผมนะถ้าไม่มี VIP การันตี 20,000 เพชรครับตัว mythic ง่ายๆก็คือผมควรจะมีใช่ไหมครับผมเพราะว่ามีคนบอกว่า ขนาดว่าน้องเยียยังบอกว่าควรจะมี VIP เห็นไหม VIP ก็คือถ้าหากว่ากดซื้อก็คือควรจะมีโอเคทำการกดซื้อไปแล้วกันนะครับผมก็คือใช้แค่299 Robux ผมมีอยู่ 2,700 Robux นะครับผมนะซึ่งก็ได้เฮเข้ามานะครับผมนะต้องขอบคุณทางไอ้นี่ด้วยนะครับผมนะเลดดีโฟนะครับที่สนับสนุนนะผมนะ Robux มาให้เติมนะนี่ขอบคุณจากใจจริงแล้วก็สามารถที่จะซื้อหน่วยเก็บเพิ่มได้นะครับอันนี้ทั้งหมด99 Robux คือมันจะเพิ่ม100เลยนะอันนี้ไอ้หน่วยเก็บอันนี้ครับผมนะจะเพิ่มแบบที่เราเก็บหน่วยเห็นไหมก็คือเป็น200แล้วกูจะได้ไม่ต้องมาสุ่มแล้วก็รีสุ่มแล้วก็รีอยู่ในงานหน้าครับผมนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับคนที่คอมเมนต์นะครับผมนะแล้วก็มีคนให้ใช้เป็นเรื่องของตัว Speed Wagon ครับผมไอตัวที่เพิ่มเงินนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ดูผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเอาไปใช้ยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะโอเคตัวปัจจุบันที่ออกมาอยู่ก็คือเป็นเรื่องของไอ้เจ้าแดนนี่กับโคโยตี้แล้วก็ไอ้มาลาด้าไอ้มาลาด้าผมไม่แน่ใจคือตัวอะไรนะครับผมนะโอเคมาทำการสุ่มเนี่ยก็คือสุ่ม10ครั้งเนี่ยมาสุ่มทีนึงมันแค่40ครับผมนะถ้าหากว่าสุ่ม10ครั้งนี่ใช้แค่400นี่ก็คือข้อดีของเป็นเรื่องของ VIP นะครับผมนะถ้าหากว่าเพิ่ม lucky พิเศษก็จะมีโอกาสที่จะได้ตัวดีอีกครับผมนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพร้อมแล้วเรากดไปเลย10ที <coughs> ซึ่งกระห้ามาอุ้ยอิจิครับผมนะอิจิโกะมาครับผมนะเดี๋ยววิการะมารับโฟครับผมรับโฟอาร์แมนอาร์แมนมารับโฟอีกหนึ่งรับโฟเป็นโจสก้าครับผมนะกลายเป็นซาสเกะมาอีกหนึ่งแล้วหมดหรือเปล่านะครับผมนะอู้ได้20เลยนะดีรอบหนึ่งครับผมนะมี50,000เพชร50,000เพชรก็กดไปขี้แตกครับผมนะเป็นอุซุปมาครับผมนะอุซุปเข้ามาอีกหนึ่งอุซุปมาหนึ่งครับโป้งมาอีกหนึ่งครับเป็นรับโฟรับโฟมาว้าย โกโคแบ็กครับผมนะอย่างตึงเลยสัตว์โกโคแบ็กครับผมนะก็เอาเยียครับผมนะนี่รับโฟมาอีกหนึ่งครับผมนะทันจิมาทันจิรับโฟและเดสึและอาร์แมนครับผมและหมดจะโอ้โหเมื่อกี้ก็คือได้เป็น legendary ไปแล้วก็คือ mythic คงไม่ออกในงามหน้า mythic มันโอกาสยากมากนะโอกาสมันแค่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมนะ ทันจิมาครับผมนะจอสเกะอาร์แมนโอ้โหโจโรโดกิมาอีกหนึ่งครับผมนะหุ้ยอันเดอร์ฮอลฮอสโกตาเปมาอีกหนึ่งครับผมนะโอกาสที่จะได้ก็คือมันอยู่ที่ 0.5% เองนะตอนนาอันนี้ก็คือไอ้ดานี่ดีโอกาส 50% โคโยตี้มาดาระเนี่ยเฮ้ยมาลาดะเนี่ยมาลาดะดิใช่มาดาระวะหูถ้าได้มาดาระทำไงวะน่ะ 10% อ่ะ ไอมาดาระที่ใช้ซูซโนโอะหรือเปล่าไอ้เหี้ยถ้าใช่นะเหี้ยคือบ้านตัชเลยนะไอ้งามหน้าครับผมนะถ้าใช่นะผมพูดก่อนครับผมนะล่ามาดาระเลยงามหน้าครับผมนะอิชิมาซากุระมาซันเจมาอีกหนึ่งก็เดชิเจอสกาหูเซนสึครับผมนะเซนนุกับทันจิกับโนรุโตะครับผมและหมดจะ ระดับ mythic โอ้โหเบียคุยะอย่าเอาเหลืองมาได้ที่เอา mythic มาเลยครับผมนะนะครับผมนะเวจิต้ามาเดสึโอ้โหสปีดบากอนมาเล่นนี่ไงที่กูต้องการว้ายกิมจอจักรแจ็คไอ้ที่อย่างตึงครับผมนะถือว่าเฉียบอยู่ครับผมนะได้กิมจอจักรแจ็คมากูหมดแล้วมั้งกูว่าครับผมหมายถึง ดวงกูครับผมนะตั้งแต่50,000เพชรกู <coughs> กดแม่งมาจะเหลือขนาดไหนโอ้โห quest กูแม่งดูดิไอ้เหี้ย quest กูทะลุทะลวงโอ้โหกูสามารถรับ quest ได้แบบรัวๆบ้านตัชกับผมนะนี่เรื่องราวอะไรสักอย่างนะครับผมนะโอ้เพชรกูนะครับผมนะถ้าหากว่าเราเติมเป็น อันนี้เลยก็คือจะได้เป็นด้านล่างด้วยนะครับผมนะโอเคผมเติมแล้วก็ได้นะครับ799โอ้โหได้เหลือแค่1,500เองครับผมนะนะครับผมนะโป้งเข้ามาซิงเกิลฮีปักปักเข้าไปโอเคได้แล้วก็ผมนะเป็น premium pass แล้วก็ไปใช้ก่อนใช่ไหมครับผมนะในรายการแล้วก็ใช้เลยครับผมนะซิงเกิลแฮงป้าเข้ามาเรียบร้อยครับผมนะโอเคกูก็รับมาซุ่มเข้ามาโอเคเพชรกูหูให้กูกลับมา50,000อย่างรวดเร็วทันใจครับผมนะตอนนี้ก็กดได้แค่5ทีนะจ๊ะอีก5ทีก็จะรู้เรื่องว่าคลังเต็มในงานหน้าครับผมนะ ก็คือต้องไปรีครับผมนะแล้วเบียร์คุยามาครับผมนะเนสโกะมาเวจิต้ามาบาคุโกะโนรูโตะมาอีกหนึ่งครับผมนะโจสกาอุซุปมาว้ายเฮียดาบีไอสัตว์ก็คือดาโบครับผมนะคือดาบีนะผมที่มาจากเรื่อง My Hero Academia ครับผมเป็นลูกของ สัตว์ไฟสีฟ้าสกาเรโตครับผมนี่อย่างตึงเลยนะ นะครับผมเอาจริงผมอยากจะเอาดาบีไปเล่นเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ใช่ mythic ผมไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ทำการเอาเจ้าคาเซกินี่ออกแล้วกันนะครับผมนะบล็อกเข้ามานะครับผมแล้วก็โอเค มาแล้วครับผมนะโอเคมาทำการยัดเข้าไปเลยแล้วก็ไปอีก10ครับผมนะอันนี้น่าจะพอละ
ถ้าล็อตนี้ผมพอละถ้าไม่ได้ก็คือกูพักไปกับผมนะไอมิติกแล้วกูไปเล่นแคปโตะดีกว่าครับผมนะน้องแคปโตะซากุโร่มาอุซุปอุซุปมากาโร่กาโร่ลาลากะจังมาแล้วอิชิอิชิแล้วกลายเป็นตอนฮอลเล่าครับผมนะอิชิฮอลเล่าฮอลโล่นั่นเองนะครับผมนะซิ่งเข้ามาครับผมอุซุปอุซุปมาซาสเกะซาสเกะมาบาคุโกมาอีกหนึ่งนะนาสกาว้ายตัวไม่ได้
โอ้โหเขาที่อินมาอีกหนึ่งครับผมนะมาดู เดินมาดูกับไอ้งามหน้าครับผมนะนี่ได้ตัวอะไรมาเมื่อกี้กูตกกระใจควายโจ้นเลยนะครับนั้นตัวดังเหลืองเมื่อกี้ครับผมกิมจอยก็แจ็คไม่ใช่แน่นอนครับผมนะหุ้ยโนบาระไอ้เหี้ยอย่างสุดครับผมนะโนบาระคุงครับผมนะโนบาระคอนตะปูปักเข้ามาครับผมนะอย่างสุดหน้านี้ก็คือมาจากเรื่องเขาเรียกว่าอะไรจูจิสึไคเชนครับผมมหาเวทปลาหมึกมารนะวันนี้ถือว่าตึงมากนะครับผมนะซิกกี้ฮังป้าโป้งเข้ามาครับผมนะเป็นโจชิโก้เขาว้าย ทันจิครับผมนะมีคนขอแลกเปลี่ยนการค้ากับกูครับผมนะมาขอแลกเปลี่ยนการค้ากูทำไมทันจิเฮียอะไรทำไมมันดูงงอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมว้ายโกคูบลักครับผมนะซันเจครับผมนะโอเคเดี๋ยวก็มาดูทันจิกูก่อนนะผมนะทันจิเฮ้ยทันจิเป็นไรอะทำไมมันเป็นแคชคิโลโฮเวิลโดอะบอกผมหน่อยนะทันจิเวอร์ชันเนี่ย อ่ะแลกเปลี่ยนอะไรกู คุณมาวินครับผมนะหัว เฮีย ตัวเฮียแล้วนะ รักกับทันเดอร์กูไม่มีปัญญาให้หรอกครับผมนะกูพร้อมจ่าย6,000กูให้มึงมึงให้กูไหม มึงคงไม่ให้กูล็อกมึงให้กูก็คือมึงก็เป็นพ่อพระแล้วไอ้เหี้ยจริงๆนั่นไงเห็นไหมมึง cancel ไอ้นรกไอ้เหี้ย แล้วมึงจะมาทำให้กูอยากกระจากไปทำไมเนี่ยงามหน้าครับผมนะกูก็คิดว่าเฮ้ยมัน trade ยังวะ <laughs> กูก็คืนนี้มาได้แล้วแบบกูคิดว่าได้ไอ้งามหน้าครับผมนะไม่เป็นไรครับผมนะไอเด็กเปรเลเนี่ยใจเกเรคนนี้นะครับผมมาทำให้เราอยากได้นะครับผมนะลาโอมาผมก็ไม่รู้ตัวเหี้ยอะไรเหมือนกันนะครับพูดตรงได้มากูไม่รู้จักอยู่ดีงามหน้าแต่กูก็ดีใจเพราะมันเป็น mythic ไงงามหน้าหุ้ยโนบาระซ้ำไอสัตว์ โกคูเบคุยะมาโกคูอีกหนึ่งโกคูเบคุยะแล้วอุซบมาว้าย จูดี้จังจูวี่นะครับผมนะจูดี้จังที่มาจากเรื่องแฟรี่เทลก็คือไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเองครับผมนะมีจูดี้จูดี้มันน่ารักเนาะจูดี้มันรักเกรย์ไงครับผมนะเกรย์มันก็แบบว่า รักจูดี้ด้วยนะครับผมนะอันนี้ถือว่าน่ารักมากเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวทำการเล่นกันดีกว่าแล้วมาดูว่าเอาตัวอะไรเข้าสนามกันดีบ้างนะครับผมนะตอนนี้ก็คือเรามากันที่หน้าเล่นแล้วครับผมนะไอ้ทันจิโร่เนี่ยมันคืออะไรผมไม่แน่ใจนะใครบอกผมได้บ้างครับผมนะคือแม่งแบบมีออร่าสกาเลโตเลยเห็นไหมผมคือเท่มากทันจิโร่ผมนะครับผมแล้วก็คือผมเอาแครอตโตมากับสปีดวากอนอย่างที่น้องๆบอกว่าตัวสปีดวากอนเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มตังค์นะผมก็เอามาด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของนี่ครับผมนะโกคูแบ็กกับกิมจอจักรแจ็คครับผมนะเป็นตัวร้ายด้วยเหมือนกันทั้งสองตัวนะ นะด่านที่เรามา first blood ก็คือเป็นเรื่องของด่านนี้เลยครับผมนะด่านกูซิตี้ครับผมไอ้กูซิตี้นี่ก็คือจะเป็นเรื่องของโตเกียวกูลนะครับผมนะอย่างสุดเลยนะครับวันนี้ก็คือแม่งไม่ได้นี่นานมากละไม่ได้แบบคือดูไว้เรื่องนี้ดูไว้แต่คือดูไว้ตั้งนานเลยนะครับผมแล้วก็ลืมไปหมดแล้วผมก็ พอผมตั้งแต่ผมมี VIP ผมก็รู้สึกว่าไอ้เชี่ยแม่งมีคนมา trade ผมด้วยเมื่อกี้ผมนั่งเลือกตัวอยู่ใช่ไหมเนี่ยผมตัวชื่อลุงนี่คือชื่อกูเท่เลยครับผมนะแล้วก็แม่งมีคนมาทักหากูเขาเรียกว่านะมายืนข้างกูแล้วก็ trade กด trade กูไม่จะเอาตัวเชี่ยอะไรให้เต็มไปหมดเลยครับผมนะแล้วกูก็งงไปหมดในงานหน้าว่า คือพวกมึงต้องการอะไรจากกูกูก็งงแล้วตอนนี้ <laughs> กูก็งงนะพูดตรงว่างงนะผมนะโอเคเฮ้ยไอ้เชี่ยโคตรเท่เลยว่ะอ๋อเนี่ยเส้นอะไรอย่างเงี้ยจะร่วงวะไอ้เหี้ยกูไม่ร่วงว่ะเฮ้ยกูไม่ร่วงว่ะเฮ้ยกูไม่ร่วงไอ้เหี้ยกูคือราชาโปรไอ้สัตว์เอ้ยทางง้นก็คือถ้าเข้าไปได้ก็คือมึงโดนแน่งามหน้าเขาว่างี้โอเคก็คือใช้เป็นทันจิสร้างตรงนี้เลยครับผมนะปกเข้ามากูจะสร้างทันจิก่อนแล้วกันนะทันจิมาทันจิกูจะไหวหรือเปล่าโอ้โหโจมตี17เองไอ้เหี้ยนะครับผมนะโอเคลองดูฟุนเข้ามาเฮ้ยปานวาลีกระบวน59 17ครับผมนะฟันเข้าไปสายน้ำหลั่งไหลกระเทาะกับทรายดังคลื่นคลื่นกระเทาะกับทรายดังคลื่นคลื่นไอ้เหี้ยว่าไม่ไหวแน่เลยเหี้ยปานวาลีกูยังไม่ไหวก็ผมยังงามหน้าก็ผมนะเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว สปีดวากอนกูไว้ตรงนี้ไหมได้นะมันจะสร้างเงินใช่ไหม เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยไว้แป๊บนึงกูค่อยไว้แป๊บนึงเดี๋ยวกูรอสร้างไอ้กิมจอยจักรแจ็คดักนี้กันไอ้เหี้ย นะผมนะ4กับ5ใช่ไหมกิมจอยจักรแจ็คคือ5หรอกูจะต้องสร้าง5หรือ4ดีถึงจะดีกว่าไอ้งามหน้าเอ้ยนะครับ ทันจิโร่สู้ๆเขามาแล้วมาแล้วตังกูมาแล้วเอาเป็นโกคูแบ็กหรือกิมจอแล้วกันกิมจอแล้วกันนะผมนะกิมจอมาทางนี้สกิปปักปักครับผมนะโจมตี30เอ้ยเฮียเซโร่ไอสัตว์ กิมจอไม่ยัดเซโร่ครับผมนะโอเคเซโร่ เซโร่ดิ โหโคตรเบาเลยครับผมนะไอ้เฮียเดี๋ยวกูอัพก่อนโปกเข้ามา60อัพไม่ได้ตังค์ไม่พอไอ้เฮีย โกคูแบ็กต้องเข้าแล้ววัยรุ่นโกคูแบ็กไว้ตรงนี้ปักโต๊ะครับผมนะโกคูแบ็กทำอะไรโอ้ยเฮียใช้ดาบโกคูแบ็กมันเป็นเคียวใช่ไหมพลังของมันอะผมนะเคียวแบบ โอ้ยเฮียโคตรเท่ครับผมนะโอ้โหแล้วดูพลังออร่าดิ <laughs> ข้าคือเทพลาอินก็ว่างี้ครับผมนะนะครับอันนี้ก็ลองดูครับผมนะเข้ามาซุ่มเข้ามาเฮียเซโร่เข้าไปอย่างโหดครับผมนะโอเคทันจิดีกว่าก่อนแต่กูเอาสปีดวากอนไปไว้ตรงนี้กันครับโป้งเข้ามาแล้วก็อ๋อสปีดวากอนคือมันจะเพิ่มเงินด้วยครับผมนะโอเคถ้าอัพเข้าไปก็คือจะเพิ่มเงินอีกโอ้เจ๋งเว้ยเอาไปในนี้แล้วกันทันจิกู850อุ้ยถ้าหากว่าต่อไปก็คือใช้ 4,000 บาทจะใช้เป็นสามารถอัพเป็นปานวาลีสายน้ำหลั่งไหลกระเทาะกับทรายดังคือได้นะครับอันนี้โอ้โหดูเลยเฮียเริ่มโหดเริ่มไม่โหดตรงไหนเนี่ยเฮียก็เท่าเดิมเลยไอ้งามหน้าโอเคกูอัพไอ้นี่ก่อนโกคูแบ็กก่อนนะผมนะโกคูแบ็กอย่าเฮ้ยไอ้เฮียไลเซเบอร์เอ้ยมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วเอ้ยหนีไปแล้วทันวะโกคูแบ็ก ไม่ทันว่ะเอ้ยยังทันอยู่โกคูแบ็กยังทันอยู่กิมจอยกระแจกอัพก่อนนะผมนะเฮ้ยไม่ทันนี่เฮียโหทันจิไม่ไหวว่ะสงสัยต้องสร้างแครอทมาช่วยแล้วไอ้เฮียแครอทต้องช่วยแล้วแครอทต้องเข้าละว่าแครอทต้องเข้าแล้วครับผมนะเอ้ยโกคูแบ็กไม่ทันแล้วไอ้เฮียเอ้ยยังทันอยู่ยังทันอยู่ยังทันอยู่แครอทดักเอาแครอทดักเอาแครอทดักนี้กันนะผมนะแครอทโอ้โหว่างโจมตีกู1,000ไงสักแครอทมาได้แครอทอีเลคอปุ้ม ครับผมนะElectric Thunder โอ้โหเนี่ยอีเลคอยสัตว์ Electric Thunder เนี่ยครับผมนะยังสุดครับผมมึงเดินมาดิแครอทชกปากแตกครับผมนะแครอทจะวิ่งเหรอวิ่งหนีแครอทเหรอวิ่งหนีแครอทเหรอเฮ้ยแครอทน้องแครอทโจมตีช้านิดนึงครับผมนะแต่ว่าก็ได้อยู่นะเฮ้ยเฮียมึงก็วิ่งเร็วไปสัตว์ไอ้งามหน้าครับผมนะกินจอยก็แยกดักกันเฮียกูดักมึงกันเฮียแล้วกันนะกินจอยจะไหวว่าอัพไปหน่อยอัพหน่อยอัพไปหน่อยโอเคเดี๋ยวกูเอาแครอทไปวางเนี่ยเดี๋ยวกูอัพครับผมนะเฮียกูมั่วไปได้เฮียแครอทกูมาโอเคอัพแครอทไปทีนึง2,000พลัง damage 2,000อู้เฮีย lightsaber ไปหมดเลยสัตว์ไอ้พวกลากกูนไอ้พวกตัวลากกูนโอเคกูขายกิมจอตรงนี้ก่อนโป้งเข้ามาหนึ่งทีครับผมกูมีแครอทตรงนี้นะงามหน้าโอเคมึงเดี๋ยวดักเดี๋ยวกูขายกิมจอตรงนี้กิมจอเซโร่ขายตรงนี้ไหม มาไอสัตว์กูมีแครอทตรงนี้แล้วกูจะกลัวอะไรอ่ะสปีดวากอน1,700โอ้โหอัพแม่งอัพได้เงินเยอะ1,000เหรอวะโอ้โหเฮียได้เงินเยอะเฮ้ยเฮีย สร้างปราสาทสปีดวากอนในสัตว์โคตรสุดครับผมนะเฮียราชาโปจัดครับผมนะเดี๋ยวมึงเจอพลัง 4,000 กูแครอทโต กูไม่ห่วงแครอทโตแล้วแครอทโตกูอยู่ตรงนั้นกูสบายแล้วครับผมนะโอเคอีเลคอมากูขายตรงนี้ทิ้งโป้งเข้ามาหมดละน่าจะทันแล้วทีนี้น่าจะทันแล้วครับผมดูทรงครับผมนะแครอทโตอุ้ยปานบาลีกูมาท่าที่97ครับผมนะเฮ้ยแครอทมึงทำหน้าที่ไหนเฮีย ไอสัตว์แม่งวิ่งแล้วแครอทโอ้โหกรงเล็บต่อไปเป็นกรงเล็บอีเลคอว่ะเฮ้ยกูว่าไม่ทันว่ะต้องเอาไอ้นี่โกคูแบ็กมายิงตรงนี้หน่อยสกิปปักปักเข้ามาครับผมนะโกคูแบ็กอัพอัพอัพเข้าไปอัพเข้าไปอัพเข้าไปก่อนอัพเข้าไปเฮ้ยไม่ทันว่ะโกคูแบ็กก็ไม่ทันว่ะไอ้เหี้ยต้องสร้างแครอทอีกตัวว่ะกูว่า ต้องแครอทอีกตัวเท่านั้นถึงจะทันนะครับผมอันนี้แครอทกูแม่งตัวเดียวไม่ไหวเลยครับผมนะสปีดวากอนกูก็รวยจัดไอ้เหี้ยแม่งอยู่นู่นเลยเหี้ยอยู่บนราชาโปเลยสัตว์ไอ้ผมนะมันรวยจัดเลยงามหน้าครับผมอันนี้โกคูแบ็กไม่ไหวไม่เป็นไรกูขายโกคูแบ็กทิ้งแล้วกูมาสร้างแครอทตรงนี้ดัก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 ที่ดักดักครับผมนะช็อตเข้าไปแครอทดักครับผมนะกูมีแครอทตรงนู้นดักสบายใจละ กูสบายใจแล้วครับผมนี่เดี๋ยวมึงรอก่อนปานบาลีกูว่าท่าที่97ครับผมนะ4,000กูไม่อัพแม่งแล้วได้ไหมเหี้ยทันจิตัวม่วงไหนงามหน้าครับผมนะมึงดูแลไร้ประโยชน์เหลือเกินไอ้เหี้ยนะแครอทกูมาตรงนี้แครอทตรงนี้แครอทแครอทกูอัพแล้วกว้างขึ้นมากว้างขึ้นมา4,500ไอ้เหี้ยมาดิกองเล็บใหม่แล้ว skill ใหม่มาแล้วครับผมนะเป็นไงบ้าง skill ใหม่เฮ้ยเหี้ยไอ้กูนออกมาว่ะไอ้กูนออกมาแครอททำไงแครอทอุ้ยโอ้โหเหี้ยเป็น Electric Thunder ครับผมนะกรงเล็บเขี้ยวสะบัดโลกาชิงกิฮิมก็มาอย่างเท่เลยนะครับผมนะนี่เท่จัดไอ้น้องแครอทจัดการมันตรงนี้กูดักกูให้แครอทดักตบไอ้สักเขาเรียกว่าดักตบเขาเรียกดักตบไอ้เหี้ยมึงเจอกูเฮ้ยทันจิโร่กูขอดู skill หน่อยละกันปานบาลีกูว่าท่าที่97มึงอะเป็นไงบ้างวะไอ้สัตว์ครับผมโอ้ยแครอทแม่งกระโดดมาซัดปากไอ้เหี้ยล่วงก่อนปานบาลีขอโชว์ทีนึงแล้วกูจะขายมึงทิ้งไว้ไอ้งามหน้าเอาผมหุ้ยหุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยปานบาลีถ้าไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยการุด้าอีเกิลไอ้สัตว์แม่งเท่ว่ะชอบว่ะสปีดวากอนกูแม่งไอ้เหี้ยเวลาชาโบแล้วแม่งสร้างโรงงานนะโรงงานนรกโลกาครับผมนี่ อีแครอทตรงนี้ก็ต้องยืนอยู่นะเพื่อที่จะปลอดภัยนะเผื่อไอ้พวกเหี้ยนี่วิ่งเร็วเกินนะครับผมไอ้งามหน้าเห็นไหมดูแครอทตัวเดียวกูไม่อยู่ครับผมนะโป้งเข้ามากระโดดยัดหน้าเลยครับผมได้แค่นี้แหละแครอทกูได้แค่นี้ขอโทษนะครับผมนะมันช้าไง มันตั้ง8วิอ่ะ8วิโจมตีได้ทีก็พักหนึ่งครับผมนะนี่โอเคไม่เป็นไรกูสร้างแครอท6,000กูอัพอยู่ดีเฮ้ยลูน่าไฟฟ้าเนี่ยอีเลคอแน่ๆไอ้ลูน่าไฟฟ้าเนี่ยผมว่าคืออีเลคอแน่ๆกูก็อีเลคอทุกอย่างคือกูอีเลคอหมดไอ้งามหน้ากับ skill น้องครับผมนะอู้เหี้ยพาวิโรโซกัสลำคาญในสัตว์ไปไกลตีนขายทิ้งแม่งเลย ไอ้งามหน้ากลัวโกคูแบ็กมาดีกว่าแรงจะมีประโยชน์กว่าอีกเฮียยิงได้ไกลตรงนี้ครับผมงามหน้าครับผมโอเคเฮ้ยอีเลคอมตรงนี้ดักไว้ดักไว้แครอทดักไว้สู้หน่อยสู้หน่อยวัยรุ่น เฮ้ยเอาไอ้น้องเดินดิ ไอ้เฮียนึกว่าจะไม่ไหวซะแล้วไอ้งามหนาครับผมนะโฮ้ยโอ้โหไอ้เฮียมึงมากันเป็นบอยแบนด์บอยเกิร์ลเลยไอ้งามจิตครับผมนะโอเคไม่เป็นไรมีกิมจอยจักรแจ็คอุ้ยกิมจอยจักรแจ็คก็ไม่ทันไอ้เฮียโกคูแบ็กก็เบาไปไอ้สัตว์กูโลกไปหมดละไอ้เฮียแบบนี้ เฮ้ยกูขออภัยนะครับผู้ชมกูโลกจริงโลกจริงครับผู้ชมผม1,700เฮ้ยอัพไปก่อนละกันนี่2,000เพื่อความปลอดภัยนะอีเลคอยัดหน้าไปครับผมนะโอเคแครอทโตจัดการนะครับผมนะ นั่นแหละกระโดดจำแม่งเลยมึงเดินมาตรงนี้มึงโดนแครอทกูตบอีกไอ้สัตว์จะสู้กูเหรอต่อไป7,500 7,500ลูน่าไฟโอ้ยพลังโจมตี10,000ป้ามึงฟันกาวเหรอไอ้สัตว์โอ้โหแม่งแบบ พลังแห่งเผ่ามิงซูลองโลกานะครับผมอันนี้แบบว่าช็อตสายฟ้าล้านโวครับผมนะฟรีปุ้มโอ้โหล้านโวไอ้สัตว์อย่างสุดครับผมเมื่อกี้วิเหลือ 8.1 วิไอสัตว์ก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเฮียไอโกคูแบ็กไก่ไอเซโร่มึงไปไกลเฮียเคียวพวกมึงไงงามหน้าครับผมนะเซโร่คิมจอยจักรแจ็คครับผมนะฟุ่มยัดหน้าอีกคุโรสกิอิจิโกะตัวประกอบของเรื่องขี้แตกอะไรงามหน้าครับผมนะ อีเลคอยัดเข้าไป8 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8ไปแครอทฟรีมันครบ8วิจริงว่ะแต่มันนานไปหน่อยไว้งามหน้าครับผมโอเคไม่เป็นไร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 กูยัดแครอทตรงนี้เลยมากูดักอีกทีนึงอ่ะมาดิมึงเดินมากูดักนะไอ้สัตว์เดินมากูดักนะไอ้สัตว์กูขายทิ้งนะขายเลยดีกว่าเชียร์ตรงนี้มีตังเท่าไหร่ตังเท่าไหร่อัพได้อีกโอ้โหตัง 6,000 ครับผมนะตัง 6,000 ถึงอัพได้อีกงามหน้าแครอทกูสู้นะ1,700อัพอีกครับผมนะเอาดิโอ้โหตังแม่งเยอะว่ะตังแม่งเหลือจัดว่ะพอมีสปีดวากอนแล้วเฮียตังกูเหลือจัดนะครับผมนะ โบ้มโอ้โหแม่งหมาหอนเลยเฮียโหโหจัดถึงขั้นหมาหอนอ่ะมึงจะหนีเหรอมึงจะหนีแครอทโตไอ้สัตว์ ต่อไป10,000เฮียพลังแม่ง10,000อ่ะโจมตี10,000อ่ะใครจะหยุดแครอทกูได้วะเฮียแครอทกูพลัง10,000อ่ะพลังโจมตีอ่ะโอ้โหแรงมากเลยท่านผู้ชมนะก็ผมนะแล้วก็ยัดเข้าไปซ่อมกันได้เฮ้โอ้โหอย่างตึงครับผมนะนี่ โหสัตว์ครับผมนะเฮ้ยแครอทตอนนี้ต้องรับว่ะเฮียตรงนี้ไม่ไหวละเฮ้ยลาก่อนทุกท่าน กูต้องให้รับแล้วล่ะเอ้ยทางนี้เอ้ยมาแล้วโอ้โหกูใช้แต่แครอทอย่างเดียวที่รอบนี้กูแครอทมิติกฉันไม่มีแครอทรอบนี้กูจะทำยังไงเนี่ยไอ้สัตว์ แครอทมันช่วยชีวิตกูไอ้เหี้ยกูจะไปบ้าตายเลยไอ้สัตว์เลย14แล้ว wave 14แล้วไอ้เหี้ยกูยังสู้ใครไม่ได้เลยงามหน้าครับผมนะนะ แครอทสู้เขาลูกพ่อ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 ไม่ไหวแล้วว่ะรู้สึกแครอทไม่ทันว่ะต้องแครอทดักตรงนี้อีกหนึ่งกูคือ ร่างแยกแครอทเฮ้ยไอ้ขอนมาไอ้ขอนมาไอ้ขอน hammer มาไอ้ขอนพลัง40,000หรอก up เข้าไป up เข้าไปไอ้ขอนมึงตีขอนเถอะไอ้เหี้ย4ทีมึงต้องตี4ทีไอ้เหี้ยขอนอะมึงไอ้ตรงนั้นไม่ต้องไว้วางใจได้ไอ้เหี้ยกูมีแครอทอยู่โอ้โหเหี้ยไม่ทันแล้วล่ะไอ้ขอน4ทีพลังโจมตี13,000ของผมนะ โดนไปทีนึงก่อนไอ้สัตว์เป็นไง13,000รู้สึกไงบ้างอะมึงเดินถึงนี่ไหมมึงจะเดินถึงไหมอะกูอยากรู้มึงจะเดินถึงไหมอะมึงเอาให้ถึงนะมึงเอาให้ถึงนะไอ้คอนไอ้อาร์แมนเหรออาร์แมนแฮมเมอร์เหรอโอ้โหอีกทีมึงก็ตายเลยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์กูสร้างแครอทดักงี้ด้วยเฮียโมโหกับผมนะนี่สู้ไม่ได้กูสร้างดักกับผมนะเอาดิแครอทกระโดดมาปั๊ม นั่นแหละเฮียจบสักทีงามหน้าครับผมนะเอาดิเอาดิ level up level up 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 level up แบบบ้านแตกครับผมนะหูยังตึงโบนัสเข้าก็คือได้60เพชรอย่างตึงเลยนะครับผมนะนี่นะครับผมนะกลับไปท็อปบี้ไอ้ชื่ออย่างมันเลยว่ะ แม่งมันวะผู้ชมไม่ใช่พูดตรงกับผมนะ แค่แล้วตกคลิปนี้แม่งครึ่งชั่วโมงเลยเหรอว่ากว่าที่อะไรของกูในงานหน้าครับผมนะเกือบครึ่งชั่วโมงนะพูดตรงๆประมาณ20 นาทีกว่าแน่ๆเลยแต่ผมว่าน่าจะอาจจะครึ่งชั่วโมงได้ครับผมถ้าหากว่ารวมกับคลิปนี้แล้วในงานติดครับผมนะถ้าหากว่าใครสนใจนะครับอยากจะสุ่มไปเรื่องของไก่เพชรครับผมสามารถไปสุ่มได้เลยครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง description นี้ไปเรื่องของกับ Red B4 แล้วก็ผมนะแค่200 บาทก็คือมีโอกาสได้แต่ 20,000 จนถึง 100,000 เพชรนะครับผมนะชื่ออย่างตึงนะครับผมนะน้องแครอทแบบน่ารักมากเลยนะน้องมันน่ารักผมชอบนะครับผมนะให้ดูน้องแครอทโตะครับผมนะตอนที่มัน spawn ออกมานะครับผมนะซึ่งนี่เห็นไหมครับผมนะน้องแบบอย่างเงี้ยอ๋อ มาดิมึงมาดิสัตว์รอชกปากอยู่นะงานหน้าก็คือได้รับตั้งแต่ตอนนี้ก็ผมนะก็คือมันมีจำกัดอะจำกัดก็คือน่าจะมีเวลาหมดผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับผมนะหากว่าใช่ก็บอกกูด้วยละกันนะครับผมกูได้ไม่ต้องเสียใจได้ไม่ต้องแบบไปเล่นกับมันไม่ต้องไปลงกับมันไม่ต้องแบบว่าไปไว้ใจมันเนอะกูเสียใจเลยครับผมเป็นงามหน้าครับผมนี้นะแล้วก็เป็นเรื่องของไข่ก็คือได้ไข่ขี้ไก่มาเต็มเลยก็ไข่พวกนี้ก็คือมันสามารถที่จะไปแลกได้อย่างที่บอกนะครับผมนะโอเคพอเราเดินมาปุ๊บเรากดที่ไข่ปุ๊บก็แลกฝากไข่เข้าไปนะครับผมนะเราจะฝากไข่เข้าไปเสร็จปุ๊บก็แลกไข่มาแล้วก็มาสุ่มไข่อีกทีอันนี้ถือว่าตึงมากครับผมนะนะก็มานี้นะคลิปนี้กับเกม Roblox Map Anime Adventure ต้องขอขอบคุณมากจากใจเชียร์โดนจบครับผมนะก็เพียงแค่คุณกดไลค์ Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมเรียบร้อยเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับผม แดกเดอะซ ตดแตกอีงามหน้า โทษทีละง่วงแล้ววะ ใช่ปะ ยังอ๋อไม่ง่วง ไม่เหลือ กูเชื่อ คือตอนนี้ที่ผมอัดอยู่มันในเนี่ยนะตี 3แล้วเหมือนกูทรมานคนท้องไอ้เหี้ยนะครับผมพาไปนอนเถอะงามหน้าครับ